บลจ.กสิกรไทยเสนอขายกองทุนเปิด K-Enhance ตราสารหนี้ต่างประเทศ 1 ปี P ผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายกองทุนอยู่ที่ 3% ต่อปี และกองทุนเปิด K ตราสารหนี้ 3 เดือน EH ผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายกองทุนอยู่ที่ 2.4% ต่อปี ทั้ง 2 กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเต็มจำนวน และบุคคลธรรมดาไม่ต้องเสียภาษีด้วยค่ะ ทางด้านบลจ.กรุงศรีเสนอขายกองทุนเปิด กรุงศรีตราสารหนี้ 6M98 อายุ 6 เดือน มีนโยบายลงทุนในตราสารหนี้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ลงทุนขั้นต่ำ 10,000 บาท เสนอขายตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 มิถุนายน 2557 ค่ะบลจ.ทิสโก้โชว์ผลงานกองทุนจีนเข้าเป้า 2 กองทุน ได้แก่กองทุนเปิดทิสโก้ไชน่าทริกเกอร์ 8% กองที่ 14 เป็นกองทุน Target Fund ลงทุนในหุ้นจีน มี NAV เท่ากับ 10.8607 บาทต่อหน่วย ใช้ระยะเวลาในการดำเนินโครงการเพียงแค่ 3 เดือน และอีกหนึ่งกองทุนได้แก่กองทุนเปิด Tisco China Trigger 8% กองที่ 12 เข้าเป้าหมายโดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 4 เดือนค่ะ ทางด้าน Citibank เปิดให้บริการธุรกรรมทางการเงินตลอด 24 ชั่วโมง รองรับกลุ่มลูกค้าจากทั่วโลกที่ไปชมฟุตบอลโลก 2014 ณ ประเทศบราซิล ไม่ว่าจะเป็นสาขาที่ให้บริการ บริการออนไลน์ บริการผ่านแอปพลิเคชัน และบริการผ่านทางโทรศัพท์ ระหว่างวันที่ 12 มิถุนายน ถึง 13 กรกฎาคม 2557 ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ